สะเทือนวงการหมอลำอีกแล้วค่ะทุกคนขาเพราะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะสาวไอไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งของศิลปินดังในวงการหมอลองหมอลำถือว่าโพสต์นี้เป็นการบุกเบิกอะไรใหม่ๆให้กับวงการหมอลำเลยทีเดียวและศิลปินคนนี้ถือได้ว่าเป็นศิลปินที่มีกระแสมีชื่อเสียงโด่งดังและทำให้วงการหมอลำเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นที่นิยมและอย่างที่บอกเลยว่ามีอะไรใหม่ๆมาให้กับวงการหมอลำตลอด
ครับ อ่าฮะ และเธอนะครับเป็นหมอลำสาวเน็ตไอดอลคนแรกของประเทศไทย
อืม เธอต้องเป็นผู้หญิงแล้ว
ที่ได้ฉายานี้หมอลำสาวเน็ตไอดอลฉายานี้ได้แต่ใดมาคือเมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนเป็นยุคของคำว่าเน็ตไอดอลคำว่าเน็ตไอดอลคือคำว่าไอดอลไอดอลก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม
เธอ อืม ใช่
หรือเป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคม
อืม
และหมอลำสาวคนนี้นะครับเธอเส้นทางของเธออะโอ้โฮกว่าจะมาถึงอยู่ในจุดๆเนี้ยที่เป็นระดับแบบซุปตาร์ของวงการหมอลำได้แต่ถ้าย้อนกลับไปดูจริงๆอะเส้นทางอะตั้งแต่ตอนที่เธอเข้าประกวดรายการชิงช้าสวรรค์ตั้งแต่อยู่กับหมอลำวงนั้นวงนี้วงนี้วงนี้จนล่าสุดนะครับได้มาเป็นซ้อใหญ่ของหมอลำวงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเส้นทางแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โฮ
อืม อา
กว่าจะมาถึงวันนี้ เธอได้โชว์สปิริต เธอได้ฝากผลงาน เธอได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่ามันเขาเรียกว่าคือโอกาสที่เธอได้รับกับสิ่งที่เธอพยายามเนี่ย
อืม อืม
มันช่างแบบมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญน่ะ
จริง
เออมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือสิ่งที่เธอตั้งใจทำมันจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เธอรักจริงๆคืออาชีพหมอลำเนี่ยเธอถึงทำมันออกมาได้ดีขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
อืม อา ใช่ถ้ายิ่งจากฟังประวัติว่ามีช่วงหนึ่งที่เขาอะล้มแบบชนิดแบบว่าไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงไม่คุยกับใครไม่อะไรเลยอันนี้คือ
อืม อื ม
เคยให้สัมภาษณ์กับรายการที่ไปออกคุยกับเบิ้ลไหมพี่เบิ้ลปทุมราชน่ะ
อืมๆๆๆๆๆๆ
ซ้อแอนบอกว่าเนี่ยแหละช่วงหนึ่งในชีวิตที่ไม่ติดต่อใครไม่คุยกับอะไรไม่อะไรเลยน่ะมันก็มีช่วงหนึ่งที่เขาเหมือนกับว่าอะดิ่งลงทั้งความรู้สึกในเรื่องของงานแต่เขาก็
อืม อืม
heal ใจตัวเองกลับมาอีกครั้งและก็กลับมาผงาดในวงการหมอลำณถึงณปัจจุบันนี้
อืม อือฮึเราคิดว่าเนี่ยแหละเราคิดว่าคนเนี้ยแหละก็คือซ้อแอนอรดีนี่แหละเราคิดว่าคนเนี้ยแหละจะก้าวขึ้นมาเป็นราชินีหมอลำคนต่อไปในอนาคตได้อย่างแน่นอน
อืม อืม อา
อาจริงๆและในตอนนี้นะครับผลงานของซ้อแอนเนี่ยยิ่งเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นเราชื่นชอบซ้อแอนเลยเพลงที่มันติดหูจริงๆอะนึกออกเพลงอะไรรู้ไหมแวบๆสมัยนั้นอยู่กับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีผลงานเพลงแวบๆแวบๆเนี่ยออกมาคือมันติดหูแต่ตอนนี้มีผลงานอีกเพลงหนึ่งที่ติดหูออกมาอีกคือเพลงอะไรรู้ไหม
อัน ใช่ กำลังจะพูด <chuckles> รู้ไหม เออ จ้ะ อืม อืม อืม
บังเอิญมันได้อะ
บังเอิญมันได้
โอ้โฮคนเล่นแผ่นทั่วบ้านทั่วเมือง อินฟูดังๆศิลปินนางแบบดาราก็เอาไปเล่นกันนะ
จริง
อะไรนะคิดว่าตัวเองเป็นคนตลก
อืม แต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย
<chuckles> กำลังสิว่าตลกอีหลี <laughs>
<laughs> อันนี้เรา <chuckles> อันนี้เรา ตลกอีหลีนะคือเรา
ก็คือมีที่เขาเอามาเหมือนประมาณว่าเอาเหมือนมาแก้ แล้วซ้อแอนก็ได้เล่นแผ่นเสียงนี้ด้วยนะ
อืม อาเออๆ
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกพอเขามาลงอ้าวตลกอีหลีอันน่ะแหมที่เขาเอามาเหมือนประมาณว่าทำเป็นตลกกันน่ะ
อาๆๆ เออแล้วคือจะบอกว่ามันทำให้แบบวงการหมอลำเนี่ยมันยิ่งถูกพูดถึงและวงการเพลงอะมันยิ่งมีอะไรใหม่ๆมากขึ้น
อืม อืม อือฮึ
และล่าสุดน่ะบาง
สาวอายคิดว่าระดับแบบว่าระดับดาราระดับ Influ ระดับนางงามระดับอะไรที่มันเป็นตัวแบบ คนดังระดับประเทศเนี่ยเขาเล่นแผ่นเสียงที่เป็นเพลงหมอลำอะ
อืม
คือหายากนะที่คำว่าหมอลำจะไปติดกระแสตรงข้างบนตรงแบบว่า
อืม
Influ อีกฝั่งหนึ่งอะ
อาใช่
แต่เพลงเนี้ยมันได้จริงๆเราชอบใน <tsk> เขาเรียกว่าเกือบทุกท่อนเลยอะ มันเป็นเอกลักษณ์มันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นภาพจำอา
ใช่ มันเป็น Hook ทุกท่อนเลย อืม
อย่างเธอชอบท่อนไหนบ้างลองคร่าวๆซิ
ก็คือเอาจริงๆนะเนื้อเพลงเนี้ยมัน Hook ทุกท่อนตั้งแต่ขึ้นเลย
อืม เนาะ
ถูกไหมตั้งแต่ขึ้นเลยคิดว่าตัวเองเป็นคนตลกเนี่ยมันก็คือขึ้นมาเลยแล้วก็แล้วมันไม่มันแบบมันรักษามันจะมีแค่โดดขึ้นนิดหนึ่งกับความไม่มีแผ่วลงน่ะ
เนาะ อืมๆๆๆๆ อืม อืม
มีแต่ขึ้นแบบอย่างเงี้ย
และอย่างประโยคที่บอกว่าสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ้วนตรงไหน
อือ
อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เออไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า
คือมันมีหลายๆท่อนมันอยู่ในนี้ เออเนาะ เนาะ
เออ
เออไม่อยากเป็นคนสวย
<chuckles> แบบ Influ ดังๆเขาจะตัด
อืมๆๆๆๆๆ
ไป ท่อนของเพลงนี้จริงๆและเดินทางมาถึงเนี่ยจะถึง10
อืม
ล้านวิวแล้วนะบาวโจ้
ทะยานขึ้นสู่10ล้านวิวตอนนี้ก็คือ8กว่า
จ้ะ
8ล้านทะลุ8ล้านแล้วแล้วก็ยังทะยานขึ้นถึง10ล้านแล้วเราคิดว่าเพลงเนี้ยไปได้ไกลมากและยังมีอีกหนึ่งผลงานที่ล่าสุดเปิดออกมานี่ซ้อแอนจะไป featuring กับทาง
แรปเปอร์ชื่อดังอย่าง
Rapper
Funky Hero เออซึ่งบอกเลยว่าคือก็ถือว่าแรปเปอร์แถวหน้าของเมืองไทยเบอร์ต้นๆสำหรับ Funky Hero เนี่ยเขาไม่ได้ดังแค่เมืองไทยนะ
อืม
เขาดังแบบอื้อฮือนะเป็นแรปเปอร์แบบระดับโลกก็มีแบบหลายๆคนยังแบบพูดถึงเขาเลยความสามารถก็มากล้นเหมือนกันสำหรับแรปเปอร์ท่านนี้แต่สิ่งที่เรามองบาวโจ้หมอลำกับแรปเปอร์วิเคราะห์ซิ
ครับ อืม อืม
มันจะมาในรูปแบบไหน
คือ แต่เขาต้อง เขาเรียกว่ายังไงอะเอามาคนละครึ่งทาง มายังไงให้มันลงตัวแต่ตรงเนี้ยเป็นโจทย์ของทางนักแต่งเพลงอาจารย์นักแต่งเพลงแต่เราเชื่อว่าเขาอาจจะคิดภาพมีโจทย์ไว้ในหัวของเขาอยู่แล้วแหละว่าเขาจะทำยังไงเหมือนก่อนหน้านี้อย่างที่ซ้อแอนอรดีที่ปีที่แล้วเนาะ
อืม นี่แหละ อา อืม
featuring กับทางคุณเอ๊ะจิรากรตอนนั้นเราก็ยังมองไม่ออกว่าสตริงกับหมอลำเอามา
จ้ะ
featuring กันยังไงแต่พอเขาทำออกมาเพลงแสนดีอะเออเขาก็ทำออกมาลงตัวซึ่งมันมีเอกลักษณ์ทั้งแบบของหมอลำซึ่งซ้อแอนเองอย่างกับทางคุณเอ๊ะจิรากรเองที่ฝั่งสตริงที่แบบน้ำเสียงแบบนุ่มนวลเข้ามาอย่างเงี้ยคือพอมาผสมผสานกันเออมันก็เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะ
จ้ะ
แต่ทีนี้ลองมาดูกันว่า
อืม
แรปเปอร์กับหมอลำจะเข้าไปยังไง
แล้วเพลงอะคือพอได้ฟังชื่อเพลงนะบ่าวโจ้ซิงเกิลใหม่
พี่น้องครับก็สาวอายก็สะดุดอีกแล้วเนาะ ซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับซิงเกิลใหม่เนี่ย ของทางซ้อแอนนะครับ ที่จะออกมาเร็วๆนี้เนาะ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตนะครับเข้ามาเนาะนี่ไง ทางเพจ แอนอรดีนะครับผมก็ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดเนาะการโคจรมาเจอกันระหว่างแรปเปอร์และหมอลำกับความม่วนจอยฟ้อนไม่ยั้งชนแก้วให้ยับนะครับ ในการทำเพลงร่วมกันครั้งแรกกับซิงเกิลใหม่สาละวันเดินเซโอ้โหสาละวันเดินเซกับก๊อฟ Fucking Hero นะครับ featuring กับคุณแอนอรดีติดตามรับฟังได้เร็วๆนี้นะครับผมก็ฝากไว้นะพี่น้องครับผลงานเพลง ใหม่นะครับผมผลงานเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ของทางซ้อแอนที่จะ featuring กับทางแรปเปอร์ชื่อดังเนี่ยจะเป็นยังไงเราก็ต้องมารอติดตามกันแต่เชื่อว่าปังแน่นอนกระแสของซ้อแอนตอนนี้กำลังมาแรงพี่น้องครับหลังจากที่ได้ปล่อยเพลงก่อนหน้านี้เนาะบังเอิญมันได้อ่ะที่เป็นกระแสฮิตติดหูกันทั่วบ้านทั่วเมืองและเชื่อว่าแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของแฟนคลับหมอลำหรือแฟนคลับของ ทางฝั่งของเพลงสตริงหรือเพลงแรปเนี่ยก็รอฟังเหมือนกันว่าเขาจะตีโจทย์ตรงนี้ออกมายังไงและเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรให้พวกเราได้รับชมกันแต่รับรองเชื่อว่าเป็นเพลงที่ดังแล้วก็เป็นเพลงที่ตอบโจทย์ให้กับเพลงยุคใหม่วงการเพลงยุคใหม่แน่นอนนะครับผมสาวไอกลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับ
เครื่องมันร้อน บ่าวโจ้เครื่องมันร้อนทำยังไงได้อะ
ยินดีต้อนรับ
โอ๊ยชีวิต
ฉันก็
สารวันเดินเซมาแล้ว
ใช่สารวันเดินเซ
อืม
นั่นแหละเอามารอฟังกันเร็วๆนี้นะครับผมแต่เชื่อว่า จะต้องเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่ฮิตติดหูแน่นอนระดับหมอลำสาวเน็ตไอดอลของเรา
อืม จ้ะ
อือฮึ
ใช่ อืมแล้วก็จะปล่อยเร็วๆนี้ด้วยเนาะรู้สึกว่าจะเป็นเพลงที่สนุกม่วน
อ่ะ ครับผม อืม
น่าจะปล่อยใส่ก่อนสงกรานต์
จริงๆจริงๆเราคิดว่าน่าจะปล่อยกับสงกรานต์แน่นอน
เพราะสงกรานต์มันเป็นช่วงแบบสังสรรค์ของคนไทยเนาะเป็นปีใหม่ของคนไทยก็เพลงช่วงเพลงเนี่ยมันมาดังในช่วงนี้ก็มีนะ
อืมอือ ครับ อาๆๆ
อย่างเพลงฮอหมกฮวกอะจำได้ไหม
อะฮะ
เปิดใส่ช่วงสงกรานต์นี่แหละถ้าไม่เป็นกระแส
เยอะเยอะเยอะเหมือนกันเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะปล่อยกันนี้แหละก่อนสงกรานต์หรือก่อนปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยปล่อยเพลงที่มีเพลงม่วนๆจอยๆนะ
เออ
อะโอเคครับฝากด้วยนะครับผมเพลงใหม่ของซ้อแอนอรดีกับทางแรปเปอร์ชื่อดังนะครับแรปเปอร์ชื่อดังนะครับคุณก๊อฟ Fucking Hero นะครับ
ครับผม
ชื่อเพลงสาละวันเดินเซเร็วๆนี้นะครับผมไม่รู้ว่าปล่อยทางช่องทางไหนแต่เรารอติดตามกันนะ รออัปเดต
จ้า
อืม
จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังก่อนใครค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็จะขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
สำหรับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ